สวัสดีค่ะเด็กๆ และท่านผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนวิชา เด็กเก่งวิทยาศาสตร์นะคะ เอาละค่ะ เมื่อเด็ก รู้แล้ว เด็กๆได้หนังสือแล้ว เด็กๆก็เปิด เปิดหน้า ยี่สิบเก้า นะคะ มีสองนำเก้า วันนี้เขาให้เราเรียนเรื่องอะไรเนี่ย เออ ดูสิ นะคะ เด็กๆดูรูปภาพก่อน มีอะไรบ้างคะ อ่า เห็นอะไรบ้างเด็กๆ อ่า ลองดูสิ นั่งดูก่อนนะคะ อ๋อ มีหุ่นยนต์ มีลูกบอล อ่า มีสองอย่าง มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย เขาบอกว่าวันนี้จะให้เด็กๆเรียนนักวิทยาศาสตร์น้อย อ๋อ ให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยๆกันนะคะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆสังเกตภาพ การทดลอง แล้วเขียนตัวเลข หนึ่งถึงห้า ในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อเรียงลำดับ การทดลอง เปรียบเทียบ น้ำหนัก ของหุ่นยนต์ และลูกบอล พลาสติกนะคะ อันนี้ลูกบอลพลาสติก ไม่ใช่ลูกบอลใหญ่ๆ ที่เขาเตะกันกลางสนามนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆดูนะคะ ดูรูปภาพด้วย รูปที่หนึ่ง เขาบอกว่าใครที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ต้องคิด แล้วก็ทำไมคะ พอคิด มองรูปภาพที่เราจะทำไมคะ มองเห็นลูกบอลพลาสติก กับหุ่นยนต์ อะไรหนักกว่ากันนะ ผู้หญิงเขาก็ถาม เธอรู้หรือเปล่าว่าอะไรหนักกว่ากัน เนี่ยสองอย่างเนี่ย ผู้ชายเขาก็คิดแล้ว อืม เห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่งที่มีรอยประเอาไว้เห็นไหมคะ ตั้งคำถาม อ่า ผู้หญิงเขาก็ตั้งคำถามแล้ว ต่อไปมาดูรูปที่สอง อ๋อ ผมคิดว่าหุ่นยนต์ ต้องหนักกว่าครับ อ่า เขาก็บอกกับผู้หญิงใช่ไหมคะ อ่า เขาก็บอกผู้หญิงว่า ผมดูแล้วเนี่ย ต้องหุ่นยนต์แน่ๆเลย ที่หนักกว่า ใช่ไหมคะ เป็นการคาดคะเนด้วยสายตานะคะ เรามองไป เฮ้ย หุ่นยนต์มันใช้ ใช้อะไรคะ ใช้ของหนัก ใช้ตะ ใช้อะไรสังกะสี หรือตะกั่ว หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ลูกบอลมันพลาสติก มันก็ต้องเบากว่า ใช่ไหมคะ อ่า คิดคาดคะเนว่าหุ่นแน่ๆเลย ผมว่าหุ่นครับ เสร็จแล้วพอมา อ่ะ พอมานี่นะคะ รูปด้านล่าง ไม่เอาอะฉันไม่เชื่อ อ่ะไม่เชื่อทำยังไงดีอะว่าอะไรหนักกว่ากัน เราลองชั่งน้ำหนักอ่าผู้ชายเขาบอกเธอไม่เชื่อใช่ไหม เธอไม่เชื่อว่าหุ่นยนต์หนักกว่าอย่างนั้นเราจะทำไมคะ ลองชั่งน้ำหนักดูดีกว่าเออจะได้แน่นอน อ่ะตกลงตกลง ผู้ชายเขาก็ไปเอาที่ชั่งมานะคะ เอามาชั่งนะคะเอาหุ่นวาง ลูกบอลวางด้านหนึ่งผู้หญิงเขาก็วางลูกบอล รวบรวมข้อมูลคราวนี้เราจะต้องเก็บข้อมูลแล้วนะคะ อ่าต้องมีสมุดเล่มหนึ่ง คอยจดเอาไว้หรือไม่อย่างนั้นเราทำเป็นรูปภาพอย่างนี้ก็ได้นะคะ รวบรวมข้อมูลว่าอะไรหนักกว่ากันนะคะเพราะเราเอาตาชั่งมาแล้วเราไม่เชื่อ พอเสร็จแล้ว อ่ามาอีกรูปหนึ่ง เป็นยังไงว้าว ตาชั่งเอียงไปทางหุ่นยนต์แล้วผู้หญิงเขาก็ตกใจไงเขาก็ร้องว้าวขึ้นมาเลย อ่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเห็นไหมคะ วิเคราะห์แล้วว่าทำไมหุ่นยนต์ อ่าต้องหนักกว่า เพราะทำจากอะไรคะ อ่าบางทีก็ทำด้วยพลาสติกอย่างหนา บางทีบางทีก็ทำด้วยอะไรคะ อ่าสังกะสีหรืออะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะทำให้เรียบร้อยนะคะประกอบ อ่าประกอบขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์นะคะก็จะหนัก อ่าเขาก็วิเคราะห์ข้อมูล เสร็จแล้วทำไมเขาก็ร้องขึ้นมาเลยอ่า พออันสุดท้ายเห็นไหมคะเห็นเลขห้าประไหมคะอันนี้สุดท้ายแล้ว เขาก็มาสรุปผล อ่าผู้หญิงเขาก็บอก อ่าหุ่นยนต์น่ะหนักกว่าลูกบอลจริงๆด้วย ฉันเชื่อแล้วล่ะอืม ผู้ชายก็เขาก็ยิ้มแป้นเลยอ่ะใส่เลขห้าสิ เมื่อเราเสร็จแล้วนี่เราก็ใส่เลขห้า แต่มีเลขหนึ่งแล้วอ่ะยังไม่ได้เขียนเลขสองเลยอ่ะตามลูกศรที่เอาเขียนไปคาดคะเนลูกศรสอง แล้วก็มาอะไรคะสาม รวบรวมข้อมูลใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็สี่อ่าตาชั่งเอียงไปทางหุ่นยนต์เลย เด็กๆลองสัมผัสดูก็ได้นะคะอ่าถ้าที่บ้านเด็กๆมีหุ่นหุ่นยนต์กับฟุตบอลนะคะ ต่อไปเลขห้าอ่าเลขห้าสุดท้ายเลยเห็นไหมคะ เอาละค่ะเด็กๆวันนี้เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ตัวน้อยกันแล้วนะคะ เรารู้แล้วเราเอาอันนี้ เอาหุ่นยนต์กับลูกบอลมาเปรียบเทียบกันนะคะ คุณครูบอกแล้วเด็กๆเห็นอะไร เด็กๆต้องเป็นคนช่างสังเกตนะคะ แล้วก็คิดสิคิดคาดคะเนไปนะคะ ว่าเออ อะไรเนี่ยอะไรก็ได้นะคะ อ่าอะไรก็ได้ที่เด็กๆหยิบขึ้นมา อ่าหยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่ง สองชิ้นอ่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ คาดคะเนเสร็จแล้ว เราก็มารวบรวมข้อมูลว่าทำไม อ่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ข้อสุดท้ายก็สรุปผล ว่าหุ่นยนต์หนักกว่าเอาละค่ะจบแล้วค่ะ เด็กๆเขียนเลขในช่องสี่เหลี่ยมให้คุณครูด้วยนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขห้าตามลูกศรนะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์น้อยเขา คิดกันนะคะอืมเขาคิด คิดเป็นตัวเลขตามลูกศรเขายังเขียนหนังสือไม่ได้นะคะเอาเขาก็จะวาดรูปเอานะคะเอาละค่ะเด็กๆวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ อืม ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ